อ่าเรามาดูมวยไทยเลย
ครับ นะ
ครับ
ศึกวันทรงเจ้า
ใช่สิ
ธงชัยสิ
ทรงชัยอ่ะ ใครครับ
เพชฌฆาตขนตางอน
โอ้โห
อุ้ยโอ้โห
โอ
รู้ได้
รู้จักด้วยเห
้
ไงอ่ะ
รอครับ
อนุวัฒน์แก้วสัมฤทธิ์
อื
อ๋อ
เออใช่ไหมครับ
ม
เป็นมวยของเอ่อคัลเลอร์ซิตี้
ศรีเมือง
สีเมือง
ใช่
เอ่อ คนนี้เหรอครับ
คนนี้เลยครับตาแต่กรรมการครับวันชัยผ่องศรี
โอ้ อ๋อไม่ใช่วิชัยขัดโพเหรอฮะ
อ๋อ
งา
กรรมการวันชัยผ่องศรีนะ
เอ่อ วิชัยขัดโพธิ์
นี่
นักมวยใช่ไหม?
อ๋อฮะ
ปูจ๋าเป็นมวยแข้ง
โอ
ใช่ปู
ดี
้
จ๋า ส.สุวรรณี
ใช่ตัวใหญ่กว่านะครับแล้วก็อนุวัฒน์เป็นที่ทราบดีพลังกำปั้นพะเนินเหล็ก
อืม
หมัดหนัก
ต่อยใครก็ร่วงหมดแล้วครับช่วงนั้น
ครับ
กับจะโดนใครก็ร่วงเหมือนกันนะ
แต่หลังๆเนี่ยคือก็ต้องให้
อ้าว
อืม
มวยตัวใหญ่กว่า
เออ
อนุวัฒน์เนี่ยชุดไหนฮะ
มาต่อย สีแดงสิครับ
สีแดงนะ
นะปูจ๋าเนี่ยแข้งซ้ายครับเป็นมวยเตะดี
โอ้โหลีมิงนี่จำกรรมการได้เลยวันชัยผ่องศรีวันชัยผ่องศรีนี่เป็นนักมวยทีมชาติเก่า
เออ ตอนแรกเดินมาผมนึกว่าผู้ว่า
ครับ เงา
อืม
<chuckles>
เนี่ยครับเป็นระหว่างมวยหมัดหนักกับมวยฝีมือครับมีแข้งซ้ายพะเนินเหล็ก
อื้อฮือ
โอ้โอ้โห
นะฮะเอาหูยหมัดชุดนี้ครับดูครับการต่อยคืออนุวัฒน์นี่เสียดายมากครับเส้นทางของเขาน่าจะไปต่อยมวยสากลอาชีพ
เออนะ
อ๋อ
นะฮะ
เออ แล้วไม่ได้ต่อยใช่ไหม
โอ้
ไม่
พี่?
ก็ไม่ได้ต่อยครับเพราะว่าเออก็อย่างว่านะครับหัวหน้าคณะบางครั้งเนี่ยเขาก็มองอยากจะต่อยแต่มวยไทยมันแน่นอนกว่า
ได้ต่อย
อา
แน่นอนมันเป็นมีทุกเดือนไง
ครับ คู่นี้นะครับ
อืม
ไม่ครบยกแต่ชนะคะแนน
โอ้โหอะยังไงฮะ
เอ้าอะไรยังไงฮะ
แหมปูจ๋านี่ใหญ่กว่าเยอะเลยนะ
อ่านแล้วงง โอ
ใช่ใช่
้
แหมเตะสวยครับ
โอ้โห อนุวัฒน์นี่ต้องฝ่าดงแข้งเข้าไปครับ
ครับ
เพื่อขอหมัดจังๆก่อนสักครั้งหนึ่งครับ
นี่
อือหือ
เตะฉันได้เตะฉันไปคือบางทีนี่เตะจนแขนยกไม่ขึ้นนะ
อืม
ครับ
นะฮะ
บางทีก็เตะจนยกขาไม่ขึ้นเหมือนกันครับเพราะว่าไปเตะโดนศอกครับ
นี่ฮะโอ้โห ก็เรียกว่าเตะสั้นเจาะยางครับ
โอ้โฮ
โอ้โห
อันนี้เตะสูงครับ
เป็นไงครับจะต่อยทำเป้าได้ปะเอาเอาเอา
อ้าว
อ้าวโดน
อ้
เอาเอา
ครับ
าว
จิ้มพุงก่อนครับ
ต่อยลำตัวก่อนโอ้โหต่อยล่างก่อนครับ
แหมอนุวัฒน์นี่ฉลาดครับ
เฮ้ย
ล่างสลับบนครับล่างสลับบนอย่าโดนนะครับ
นี่ ลำตัวก่อน
อืมมี
ถีบสกัดนะ
ก็เรียกว่ามี
นี่ถ้าเป็นบัวขาวนี่เตะขาหน้าเลยนะ
โอ้
ครับโอ้โหได้ปลายยกนี้เข้าไปก็ราคาก็มาทางแดงแล้วครับ
นี่มายกสามรวดเร็วเลยนะ
ครับ
อือหือเตะ
เตะฉันได้เตะฉันไปโอ้โหลำตัวครับ
เตะได้เตะไป
อนุวัฒน์นี่ต้องลงทุนครับ
ใครแก่กว่ากันครับเนี่ย
ก็อนุวัฒน์
พูด
หน้าอนุ
แก่กว่า
อนุวัฒน์แก่กว่า
วัฒน์แก่กว่าโอ้โห
เอา
สามอัปคัตครับ
ซึมครับซึมครับซึมเหรอ
อนุวัฒน์นี่ก็ไม่ได้แบบเดินต่อยอย่างเดียวนะเขามี
ออกมา
เตะสกัดเตะเข้าไปทำลายจังหวะก่อนนะนี่
เล็กกว่าเยอะนะครับเล็กกว่าเยอะนะคุณชายนะอือหือต้องบังครับต้องบังครับ
เล็กกว่าเยอะ แต่ว่าปูจ๋าเตะทีนี่แบบ สนั่นไปทั้งตัวเลยนะ
สะเทือนเลยนะโอ้ เขาเตะแรงมากนะ
เตะแบบโช้คอัพเสียเลยฮะ
โอ้เนี่ย
อื มกระเด็นเลยอ่ะ
ทายาบ้าเหรอ โช้คอัพ อื้อ
ครับ
อืม
ฮือ ไม่เจ็บหรอก
ไม่เจ็บอ่ะ
เดินเข้าไปเดินเข้าไป
โอ้โหลูกนี้เข่ามาแต่ไกลเลยครับ
โอ้โห
แหมนี่แน่จริงต่อยกับอุยกูเปล่า
เอ
เอาละเออ
เอ้ยกูอุยกูอุย
อ
ครับ
เริ่มเริ่มชักจะเดินช้าครับ โอ้โหแต่มวยธงชัยนี่เขามีเรียกว่าพลิกล็อกกันตลอดเวลานะ แม่เตะจนเมื่อยฮะ
โอ้
ปูจ๋านะ
โอ้โหปูจ๋าเหรอปูจ๋า
โอ้ยแบบแม่ลูกอัปเปอร์คัตนี่
อืมโงนเงเหมือนกันครับเรียก
อย่าให้โดนนะ
อย่าให้โดนดีครับ
คือคนลองเยอะนะ
ใช่
คนชอบมวยหมัดก็มี
อืม
แล้วก็
ลองอยู่
ใครต่อครับเนี่ย
ตอนตอนนี้ราคาเริ่มมาทางปูจ๋าแล้วครับเพราะว่าเริ่ม
โอ้แต่ ปูจ๋าน่าจะดีกว่า
เริ่มต่อยแล้วเหมือนกับเอาไม่อยู่ฮะ
เตะแบบโอ้โหดูครับถีบถีบสามทีแล้วครับ
โอ้โห แม่ ปูจ๋านี่ช่วงนั้นเนี่ยคุณสมชายนิติวรรณกุลนะครับสิบสามเหรียญเขาดูแลอยู่นะครับ
อืม โอ
ครับ
ส่งส้เต็กมารับประทานแล้วก็ให้ไปนอนพักที่
โอ้โห
อืมดูแลเหรอ
รีสอร์ท
อื
รีสอร์ท
มโอ้โห
อุ้ย
รีสอร์ท
นี่นี่
เตะแรงมากเลย
เตะแรงมากปูจ๋า
โอ้โห
ยก
เอา
เตะแรงมากเลย
สี่ครับโอ้โ
ยกสี่เป็นยกที่
โอ้
ห
ถือว่าเป็นยกนี้ถ้าผ่านยกนี้ได้เนี่ย
ยกห้าวิ่งเลย
ยกห้าก็ปิดกล่องครับแต่ว่าจะผ่านได้หรือไม่ครับ
อืม โอ้โหอนุวัฒน์ยังเดินอยู่สีเมืองอยู่ไหนนะเนี่ย
ต้องเดินครับสีเมืองไปห้าสี่สามสองกับลีหมิงอยู่ครับเกลี่ยง
อ
อืม
ราคากันอยู่ครับ
ืม
แม่เกี่ยงกันมวยจะครบห้ายกแล้วยังเกี่ยงกันจะตกลงกันไม่ได้ครับ
โอ้โห โอ้ถ้าต่อยไม่ลงนี่ยุ่งครับ
ก้าว
นะเพราะว่าอาวุธไม่มีอะไรเหมือนกันโอ้โหดูปูจ๋าเตะแต่ละดอก
สะเทือน
สะเทือนเลยครับโอ้โหก้านคออีกแล้วครับ
สะเทือน
กอดไว้คู่นี้นี่ในไม่มีเลย
ครับ
เข่าไม่มี กรรมการสบาย
ไม่มีไม่มีเหรอไม่มีเหรอโอ้โหอย่ายุบอย่ายุบ
โอ้โห จ้วงลำตัวอย่างเดียว
อย่ายุบอย่ายุบ
แม่อนุวัฒน์ก็โดนสวนด้วยหมัดเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่มีนะ โอ้โหแม่พี่นี่
โอ้ถีบดีครับถีบดี
พี่อยู่บ้านนี่ชื่อถีบหรือเปล่า
อือหือเขาเรียกว่าอือหือมีจามด้วยศอกครับ
โอ้โหขึ้นไปสอบไปทีนึง
ยกห้าครับราคาก็ไปทางนู้นแล้วครับเป็นสิบหนึ่งได้แล้วครับตอนนี้
โอ้โหเพราะว่าก็ยังมีคนชอบอยู่นะมันหมัดเนี่ยมันไม่แน่นอนไงโอ้
ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้
โอ้ย
โหโอ้โ
ย
เขาเรียกว่า
หเหลี่ยมแล้วเหลี่ยมอีก
มีการออกตัวครับเพราะสุภาษิตของคนเล่นเขาบอกว่าเล่นมวยออกตัวครอบครัวมีความสุข
ครับ โอ
อ๋อเหรอฮะ
้ครับ
อ่า
แม่เป็นกลอนเลยนะ
อืม
อืม
อื
ไม่ได้คิดเองนะฮะ
ม
อ้าว ได้เยอะไหมครับ
เล่นวงในครับมีสะบัด
อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหอุ๊ย
อุ้ย
กันหน่อยนึง
อืมของของลีหมิงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเล่นซื้อขายครับ
อืม อ๋อ
อืม
เล่นสามสองรองมาสองร้อย
อืมแล้วไปออก
ไปต่อห้าสี่มาสองร้อยห้าสิบได้ห้าสิบบาทลีหมิงก็เอาละ
ค่าเข้าเท่าไหร่ค่าเข้าเท่าไหร่ฮะ
ครับโอ้
ฟรีสิ
มาฟรีแล้วฮะ
ฟรีด้วย
นักข่าวไง
แม
อืม่
อ้าวน่าจะปิดกล่องแล้วครับไม่มีอะไรแล้วครับโอ้โห อนุวัฒน์ก็ยังไม่ย่อท้อครับมวยหมัดนี่มันได้ทุกวินาทีนะครับอย่ากระพริบตาครับ
ใช่
อือหือ
อืมถ้าไปต่อยแต่ว่าหมัดเนี่ยคือกรรมการไม่เคยให้คะแนน
ยอมละยอมละยอมแล
โอ้โหลูกนี้ถีบ
้ว
ก้าวแล้วถีบ
ครับ
ถีบแรงเลยเกือบตกเวทีเลยครับ
อือหือเตะเอียงเลยครับลูกนี้
อืม
ยิ่งเข้ายิ่งเอียงยิ่งเจ็บครับอนุวัฒน์ครับทำอะไรไม่ถนัดแล้วครับยอมครับ
โต่งจางเลยโอ้แพ้แน่แน่
ครับมีแตกด้วยนะครับอนุวัฒน์
อื ม
กรรมการชูมือให้ปรูจ๋า
ถีบกระเด็นเลย
นะฮะ
โอ้โหเตะสะเทือนเลย
ถีบไหมก้าวแล้ว
เตะเตะ
ถีบถีบ
ถีบไหม
ถีบไม่ตอนที่
ถีบแล้วก็เตะด้วยนะครับ
ใช่ครับโอ้โหขามีพลังมากเลย
อืม
คือคือลูกถีบนี่มันไม่ใช่ง่ายนะ
นะ อืมอืมอืม
อืม
นะครับบางคนนี่ว่านึกว่าง่ายบางคนถีบไม่โดนนะ
อืม เออเออ
ครับจานจานถีบถีบเป็นใช่ไหม
ถีบมาเขา ถีบเนี่ยมันต้องอย่างนี้ครับ
เคยเคยไหม
เหรอ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
แต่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 
โอ้โหพี่
แต่แต่
พี่
เวลาเดินครับต้องเดิน
ผมช่วง
อ๋อ
อย่างนี้ครับ
ผมเกลียดเอวพี่มากเลยฮะ
ต้องยกยก
ต้องโยกอย่างนี้
จานเต้นเพลงพี่แจ้ป่ะครับเนี่ย
เหรอ
แล้วเวลาถีบนี่นะ
เหรอ
เออ
เราต้องแก้ขยับเตะก่อนนะ
โอ้ย
อ๋อ
พอขยับเตะใช่ไหมเขา
ขาจึง
เออ
ก็จะบังใช่ไหมพอ
เออ
อ๋อ
เขาบังก็
โอ
ถีบเลย
โอ้โหนี่นี่นี่ต้องมันต้องมีหน่วงไว้นิดนึง
้โห
นะ
เออ
ยกขาแล้วหน่วงไว้หน่อย
ครับ
บางทีสมัยลีหมิงเคยต่อยมวยวัดเหมือนกันนะ
โอ้ครับ
เออ
ลีหมิงจะถีบเหมือนกันไหมลีหมิงจะเตะใช่ไหมลีหมิงก็โดนถีบสองขาเลยโอ้
เออ เออ โอ้เหรอ
โอ้แล้วแล้วเป็นไง
โดน
เขาหลบครับหลบหลบมาก
กะแล้ว
ห่าว
รวยจริงเลย
สวยจัดเอา
เอา
อ่ามาดูมวยสากล
ครับ
ครับ
อาชีพ
เอ่อเจอรันแม็กลาฟลิน
อือหือ
อื
อืมนี่
เอ้ยคืนนี้ดังนะ
ม
นี่ครับคนนี้
หมัดหนัก
แม็กลัฟลิน
ครับชนะมาสี่สิบเจ็ดเป็น เค โอ ยี่สิบห้า
โอ้ทำไมรู้อะครับ
แพ้สองนะอ่านเลยครับ
ก็มันขึ้นอยู่ฮะ
อ๋อเหรอเจอกับจูเลียนนะครับแจ็คสัน
ดีว่าอ่านภาษาอังกฤษ นะฮะ โอ้ยนี่ก็ดีครับน็
นะ
โอ้
อกมาสี่สิบสามจากสี่สิบหก
เป็น
โอ้
น้องนักร้องดังนะฮะคนนี้
ใครครับ
ไมเคิลแจ็คสัน โถ
ทำไม
จูเลียนแจ็คสันที่เป็นแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี
และ
มิดเดิลเวท
เป็นไงข้อมูลดีไหมฮะ
ครับ
ดีครับ
เออ
กรรมการเนี่ยเป็นน้าชายของโชคทวีพรหมรัตน์ครับ
เหรอ
แจ็คสันที่กางเกงขาวนะ
อ๋อ
ครับ
อ่า ส่วนแจ็คยาวที่กางเกงทอง
เก่งทองฮะ
อืม
อืม
แม่กรรมการนิสัยจริงๆฮะ
อ่า
คือการตัดสินครั้งนี้เนี่ยต้อง
ใสสะอาด
ใสสะอาดแน่นอนครับเห็นกรรมการแล้วกรรมการวันนี้ดังนะตัวเล็กเนี่ยห้ามมือใหญ่
มิมิสเลนป่ะ
มิสใช้น่าจะใช่นะ
มิสเลนนะ
อ่า
คู่นี้เนี่ยชกกันเมื่อปีหนึ่งเก้าเก้าสาม
โอ้โหโดนไหมครับ
ยี่สิบสองปีแล้วนะ
สาวกันครับ แม่น้องไมเคิลแจ็คสันเนี่ยใส่เร็วครับ
อืม
เกงเกงขาวนะ
คู่นี้น็อกแน่นอน
ครับ
นะเพราะมันมวยหนักทั้งคู่
โอ้โหแต่แบบไอ้ ไอ้กางเกง เหลืองนี่มันชั่งน้ำหนักมาเปล่าฮะ
ทำไมครับ
ทำไมฮะ
มันใหญ่กว่ากันบานเลยครับ
โอ้แต่ตัวใหญ่นะ
อือหือใหญ่เหรอใหญ่ก็ต้องลดน้ำหนักสิครับ
เออ แม็กลัฟเล่นใช่ไหม
อ่าแม็กคีแลน
ครับ
อ๋อแม็กคีแลนเหรอฮะ อะไรลัฟเล่นมันคือใครฮะ
ไม่ไอเดจูเลียนแจ็คสัน
อ๋อเหรอฮะ
เออ
นี่มันมาจากไหนนะ
กราบ
โอ้โหดูตัวใหญ่กว่ากันบานเลย
ชอบกรรมการตัวเล็กตัดสิน
เอากรรมการ
คือ
เนาะ
ไปตีตบเขาทำไมครับ
เอออย่าเพิ่ง
คือกรรมการคือมวยฝรั่งเนี่ยเคยเรียนให้ทราบหลายทีแล้ว
อืม ครับ
ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆมวยใหญ่ๆเขาก็กรรมการตัวเล็ก
เออ
เออมันมันจะได้แบบดูแบบห้ามแล้วดูมี
เอ้า
สมดุลเหรอ
บุคลิก
มวยเล็กก็เอากรรมการใหญ่ๆโอ้
เออ
เออ
ที่ความรู้ใหม่นะ
เออ
คือกรรมการเขามีบุคลิก
อืม
โอ้โหคนดูเต็มเลยนะพี่เนาะ
อื
อืมเอาเหรอมีเต็ม
คู่นี้
ม
ไปด้วยโต๊ะเก้าอี้ครับ
<laughs> นี่มวย super fight เลยนะครับ
นะ
โอ้ยกรรมการนี่ก็จุกจิกจุกจิกบางทีก็ไปตบหัวแล้วออกมาครับ
เออ แล้วแต่ว่าแกเล่นข้างใครกันแกก็ตอดไปด้วย
<laughs>
เนี่ยฮะเดี๋ยวแกก็ตอดไปฮะ
ดีดีดีครับไปตบอ่ะต่อยดีๆหน่อยต่อยดีๆหน่อยไว้คุณเล่นไว้
เนี่ย นี่นี่นี่นะ
โอ้แต่ท่าแกใช้ได้นะ
เอา
ได้ก็ออกตุ๊ดๆหน่อยๆนะฮะ
โจ footwork ไงไง
เออ <laughs> มี footwork
มือมือแก
ยิ่งกว่าชาลีแชปปินเลยครับ
อันนี้เราพากกรรมการกันใช่ไหมครับ
โอ้แกลีลาแกคือคือแกเป็นแชมป์ลีลาดมาก่อนนะฮะ
อื
เออ
ม
แม่เจออุ้ย
โอ้ยหงายแล้วครับ
ไม่โดนครับ คนละหมัดสองหมัดนะ
กางเกงทองในผู้ท้าชิงนะครับ
อื
ครับโอ้โห
ม เอ็ม ร้อยห้าสิบเข้าประกวดนะ
ไอ้ไอ้โลโก้นี่มันเหมือนธงชาติเลยนะสีเดอะเอ่อธงชาติไทย
นะ
แล้วก็คล้ายกับโลโก้เดอะแชมเปี้ยนชิพ
เออส่วนมากอเมริกาเขาจะเป็นอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
สีแดงน้ำเงินขาวอะไรประมาณเนี้ย
ครับผม
อืมหือ
ชอบทรงผมแกครับ
นะฮะ
เหรอฮะ
หัวเขียงเลยเนี่ยโอ้
โอ้โหโดนซ้าย
โอ้โห
โห
หมายนี่นี่มันเดินอย่างเดียวเลยนะ
แจ็คสันเหรอแจ็คสันโดนโอ้โหแต่กรรมการตัวเล็กนี่เก่งมากนะ
อืม ร้องเพลง เก่งฮะ
ใช่
โอ้
ได้ตัดสินมวยดังๆหลายคู่เลยตอนนั้นในในยุคนั้นนะฮะ
จะดึง มือดึงอะไรก็ต้องรู้จักการดึงนะ
ใช่แกตัดสินไทสัน
อ่า ใช่
เลยจำได้ว่าเป็นชื่อมินสเลน
เออ
ยกสี่ครับ
โอ้โห
นี่ดูครับถ้าแกไม่ชอบใครแกก็ตบไปคนนั้นนะฮะตอดไปเรื่อยฮะ
ครับดูครับ ตบหัวเสร็จแกก็ footwork ออกไปครับ
อ้าว
<laughs> ใครนักมวยก็ไม่รู้เลยใครวะใครวะ
ทีนี้ก็เออ
นี่
นี่
โบแกสังเกตนะโบนี่ใหญ่กว่าเสื้ออีกฮะ
ยกห้าครับ มวยคู่นี้เป็นไงครับยก
อืม
นี่แหละครับยกนี้แหละครับ
ไหนครับ ห้ามกระพริบตาครับ
อ้าว
อย่ากระพริบตาครับ
อย่ากระพริบตา
ดูทายาทของแจ็คสันครับ
อ่า แชมป์โลกนะครับกางเกงขาว
อืม
อุ้ยตรงนี้ดึงออกไปได้นะครับหลุด
เอาแล้วเอาแล้ว
ดึงฮะแม่ปกติเนี่ยไอ้ชุดเหลืองมันต้องบุกนะ
หมดแล้วครับคุมน้ำหนักเยอะครับ
อือหื อ
อาศัยใหญ่อย่างเดียวครับ
ตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ขาวใช่ไหม
นะฮะ
อยู่ที่ขาวแล้วครับราคาอุ้ยล้วงลำตัวครับเอาเตี้ยแล้วครับ
โอ้โหโดนอะไรครับ
โอ้ย
โอ้กรรมการ
กรรมการบอก ต่อยต่ำกว่าลำตัวหรือเปล่าไม่ครับกรรมการนับแล้วครับ
โอ้ฮีจุกครับ
อ้าว
ไหวไหมครับอะไรจะหยุดก็ง่ายๆนะครับ
หวาน
อ้าวเฮ้ย
ไหวไหม เฮ้ยอ้าวไม่เอาครับคายคายฟันยางทิ้งเสียงั้นนะฮะ
อ้าว
ดูไงครับเดี๋ยวกรรมการดูว่าต่อย
เดี๋ยวดูก่อนครับ
อ้าวเอา
ต่ำกว่าเข็มขัดครับ
ก็ต่อยต่อครับอ๋อต่อยใต้เข็มขัดต้องโดนตัดคะแนนนะฮะ
เออ อ๋อครับ
ไม่รู้ด้วยกรรมการไม่ส่งสัญญาณอะไรเท่าไหร่นะโอ้โหทิ้งขวาไปเต็มๆครับ
อือหื อออกอาการแล้วครับ
เดินแล้วไมเคิลแจ็คสัน
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยไมเคิลแจ็คสันโดนฮุก
อ้าว
เอาโอ้โ
อ้าว
โอ้โหโดน
โอ้โ
ห
โดนขวาก่อนแล้วก็ซ้าย
ห
ลงไปคุยกับช่างภาพก่อนครับ
ไหวไหมครับโอ้โหแสดงว่าโอ้โหร่างกายดีมากครับโดนอย่างนี้นะขึ้นมัน
โอ้
อืม
ไหวครับ
ยต่อยแรง
ลุกขึ้น
นึกว่าหลับ
มากเลยอ่ะโอ้
มาเลยเหลืออีกนาทีกว่าๆไม่น่ารอด
ยังงนเงนครับยังงนเงนยัง
ยไม่เท่าไหร่
แจ็คสัน
งนเงนครับ
ไม่เท่าไหร่
อือบวกกันแล้วครับโอ้โหโดน
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อีกแล้วครับ
อันนี้ได้โดนละ
เอาลงแล้วครับ
ขวาอีกดอกหนึ่ง แจ็คสันบอกไม่เท่าไรไม่โดนโธ
โ
โอ้แตกด้วยนะ
่
อ้โหแตกเลย
ครับ
โอ้แตกเลยครับ
ได้เดิน
เป๋ฮะ
อุ้ยเป๋อะ
หนีครับ
แม่ล่อไปสองตัวฮะ
กรรมการบอกว่ายุติแล้วครับไม่ไหวครับโอ้โหพลิกล็อกเหมือนกันแล้วครับ
ไม่ไหวครับ อื อ
พลิกล็อกคู่นี้พลิกล็อกครับ
พลิกล็อกเลยนะ
อ่าโอ้โห
ต่อยอยู่ดีๆนะพลาดเลยนะ
ใช่
เจอรันแมคแลนชนะ
อื
ได้
ครับ
ม
เป็นแชมป์โลกคนใหม่
ดูภาพ slow motion ปุ๊
โอ้ยลูกนี้ก็ต่อยต่ำครับต่อยต่ำจริงๆครับ
อุ้ย
ต่ำไหม
ต่ำค่ะ
ก้ำกึ่งนะโอ้โหล่วงเลยอ่ะ โดนตัดคะแนนเลย เมื่อก่อนไม่รู้มีตัดคะแนนยังนะฮะ
เดี๋ยวดูจังหวะที่โดนหมัดบวกโอ้โหลูกนี้น่าจะล่วงแล้วครับตามหลักอะลงก่อนแล้ว
โอ้ โดนก่อน โดน
โอ้
ครับโดนอีกครับส่ง
ก่อนโอ้โหนี่ฮะ
แต่แกขึ้นมาอีก
ไปอีก
ซ้าย
นะอันเนี้ยขึ้นมาได้อ่ะ
อืม ลูกแรกก็ลงแล้วครับ
อื
ครับ
แม่โดนส่งอีก
ม
แต่อันนี้มีมี
ส่งแขน
นี่โดนขวาอีก
จังหวะเนี้ย นี่แหละครับ
อื
โป้งขวานี่ไปเลยฮะ
โอ้โห
มนี่น่าจะหลับเลยนะฮะ
นี่โดนถากๆนะ
นี่น่าจะหลับแล้วนะ
อืมลุกอีกฮะแกลุกได้อีก
โอ้ยัง
นี่
โอ้โ
ลุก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 
โอ
หใจแก้
แต่ว่าไม่มีสภาพแล้วครับตาลอยครับ
ใช่
คือถ้ามีลมพัดมาแกก็จะฟื้นได้ตลอด
กรรมการ กรรมการดูครับการเดินครับการ
นะฮะ
คนเรือหนุมานเนี่ย
เดินครับ
ไม่ไหวครับ
เออ
ยุติแล้วครับ
ถือว่าเป็นกรรมการที่ตัดสินได้เก่งมากเลยครับคนนี้
ได้ถูกต้องเลยนะครับแม่แมคคาเรน
ใช่ โอ้โห
นะฮะ
ตอนแรกเนี่ยโดนต่อยเข้าไปที่ อี จี จี ก็จุกไปตามสภาพ
อืม
เลยฮะ
นะครับ
ครับ
อ่าเรียบร้อยนะครับ
นะ
วันนี้รายการของเรานะครับ
ครับ
ขอบคุณด้วยครับกับ
อืม
ยาแนวตาจระเข้นะครับโตโยต้า
นะ ครับ
โครงการ Sport Hero โดยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ฮะ
ครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ครับ
อืม
กะทิสดตาอร่อยดีนะครับแล้วก็บริษัทปตทจำกัดมหาชนครับ
นะ
อ่า
โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยนะครับ
เยี่ยมเลยนะ
เสื้อสวย
เสื้อสวย
อ้าวเสื้อไหนครับ
อืม เสื้อนี้ด้วยเสื้อนี้ด้วย
นี่โอลิมปิก
อื ม
เออหมวกงาม
ปี
หมวกฮามใช่ไหม
หมวกงาม
อืม
ใส่ตลอดเลยเดี๋ยวแม่ใส่ขับแท็กซี่ด้วย
เหรอ มีคนทัก มีคนทัก
ไม่เดี๋ยว ขึ้นเอ่อ
ฮะ
ธนาคารใส่หมวก
ครับ
เหรอแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกไปเลยฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว ออกไปกันต่อละไป
เข้าธนาคารใส่หมวกกันน็อกเข้าไปเลยฮะ
ครับ
ลำลาแล้วเดี๋ยวไปกินบักกุเตดีกว่า
อืม
เออ
นะ
ครับ
ครับผม
ครับวันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับฟังพวกเราสามคนคุณสมชาย
นะ รับครับผม
คุณบารี
นะ
คุณหลี่หมิง
ครับ
นะ
ครับ
อ่าไปละ
ไปละ
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ฮะ
ับ
นี้ครับผม
เลย